นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานปิดโครงการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เด็กและเยาวชนนอกสถานศึกษาประจำปี 2567 นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานพิธีเปิดการประชุมสมัชชาประจำปี 2567 นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนป่าตอง นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองส่งมอบเต็นท์ชั่วคราวแก่กลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนวดชายหาดป่าตอง เทศบาลเมืองป่าตองร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การจัดตั้งธนาคารขยะชุมชนบ้านนาใน วันจันทร์ที่ 9 กันยายน 2567 เวลา 14 นาฬิกาที่ห้องประชุมใหญ่ชั้น 4 โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านใสน้ำเย็น นายเฉลิมศักดิ์มณีศรีนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานปิดโครงการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดเด็กและเยาวชนนอกสถานศึกษาประจำปีพ.ศ. 2567 พร้อมมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่ผ่านการอบรมหลักสูตร DARE โดยมีพันตำรวจเอกเฉลิมชัยเหินสวัสดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าตองคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตองเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรป่าตองคณะครูและนักเรียนโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองป่าตองร่วมพิธีปิดโครงการ สำหรับโครงการดังกล่าวนี้เทศบาลเมืองป่าตองร่วมกับสถานีตำรวจภูธรป่าตองจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านการรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติด ด้วยการจัดอบรมหลักสูตร DARE ให้ความรู้ด้านยาเสพติดแก่เด็กและเยาวชน ในเขตเทศบาลเมืองป่าตองเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ และมีภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติด และเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมป้องกันปัญหายาเสพติด ให้แก่เด็กและเยาวชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตองโดยมีนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านใสน้ำเย็นโรงเรียนบ้านกะหลิม และโรงเรียนวัดสุวรรณคีรีวงศ์จำนวน 196 คนร่วมโครงการ วันพุธที่ 11 กันยายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่อาคารศูนย์ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานพิธีเปิดการประชุมสมัชชาประจำปี 2567 กองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองป่าตองโดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง คณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองป่าตอง และสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองป่าตองร่วมพิธีเปิด สำหรับการประชุมสมัชชาประจำปี 2567 ในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อให้คณะกรรมการและสมาชิกกองทุนได้พูดคุยเกี่ยวกับผลการดำเนินงานของกองทุนประจำปี 2567 และได้ร่วมกันวางแนวทางการดำเนินงานของปี 2568 ที่จะมาถึง พร้อมกันนี้ นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ยังได้เป็นตัวแทนในการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานของสมาชิกกองทุนอีกด้วย
กองทุนสวัสดิการ ชุมชนเทศบาลเมืองป่าตอง เป็นการบูรณาการร่วมงานกันระหว่างชุมชนกับเทศบาลเมืองป่าตอง ในการส่งเสริมสวัสดิการและพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวป่าตอง
วันพุธที่ 11 กันยายน 2567 เวลา 9:30 น.ที่บริเวณสะพานคลองปากบาง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนายจิรนันท์ธรรมดี เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองป่าตองลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน การก่อสร้างโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วม พื้นที่ชุมชนป่าตอง อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต พร้อมติดตามการดำเนินงานการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ที่รุกล้ำพื้นที่สาธารณะบริเวณสะพานคลองปากบาง และการดำเนินงานเคลื่อนย้ายเครื่องสูบน้ำขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เพื่อใช้ในการก่อสร้างให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันพฤหัสบดีที่ 12 กันยายน 2567 เวลา 13 นาฬิกา ที่บริเวณชายหาดป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมส่งมอบเต็นท์ชั่วคราวแก่กลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนวดชายหาดป่าตอง ตามโครงการจัดทำเต็นท์ชั่วคราว เพื่อจัดระเบียบผู้ประกอบการชายหาดป่าตอง เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพ สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด และสวยงามในบริเวณพื้นที่ชายหาดป่าตอง วันพฤหัสบดีที่ 12 กันยายน 2567 เวลา 14 นาฬิกา ที่หน้าอาคารที่ทำการชุมชนบ้านนาใน นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมกิจกรรม เดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การจัดตั้งธนาคารขยะชุมชนบ้านนาใน โดยมีคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง เจ้าหน้าที่และพนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชนบ้านนาใน ร่วมกิจกรรม สำหรับการจัดตั้งธนาคารขยะ เป็นการขับเคลื่อนตามกรอบการดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทย เพื่อส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดระบบการจัดการและกำจัดขยะมูลฝอยอย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ในการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย ภายใต้หลักการ 3R คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ สร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนให้มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะและคัดแยกขยะที่สามารถนำกลับมารีไซเคิล ไปจำหน่ายเพื่อให้มีรายได้กลับมาคืนสู่ชุมชน ซึ่งมีการขับเคลื่อนให้ชุมชนบ้านนาใน เป็นชุมชนต้นแบบในการจัดตั้งธนาคารขยะ ในพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตองเป็นชุมชนแรก สำหรับผู้ที่สนใจ สามารถร่วมนำขยะรีไซเคิลในครัวเรือน หรือสถานประกอบการ มาขายที่ธนาคารขยะชุมชนบ้านนาในได้ ในวันที่ 10 ของทุกเดือน ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ ที่ทำการชุมชนบ้านนาใน ซอยนาใน 8 หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 08 1797 3976